สวัสดีค่ะ วิธีทำเสื้อตัวนี้นะคะ เริ่มแรกให้เตรียมแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมมาค่ะ โดยกำหนดความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะ อย่างของแนทความยาวจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของแขนกันค่ะ ให้วัดจากจุดนี้ออกมา เจ็ด เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา หนึ่ง เซนค่ะ และใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งแขนใหม่เลยค่ะ ขีดเส้นจากจุดนี้ถึงจุดนี้ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะให้ลองวัดรอบปลายแขนดูค่ะ จากนั้นได้เท่าไหร่นำมาบวกเผื่อหลวม ห้า เซนและหาร สอง ค่ะ ถ้าได้มากกว่านะคะ ก็ให้วัดจากจุดนี้ลงมาค่ะ แล้วขีดเส้นใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้แขนของเรานั้นใส่ได้ค่ะ
ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ วัดจากตรงนี้ออกมา เจ็ด เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา หนึ่ง เซนค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งแขนใหม่ค่ะ และขีดเส้นจากจุดนี้ถึงจุดนี้ค่ะ ข้างนี้ก็ให้เช็ครอบวงแขนเหมือนเสื้อชิ้นหน้าเลยนะคะ ว่าใส่ได้ไหมคะ ต่อไปเราจะมาปรับในส่วนของคอเสื้อนะคะ จากจุดนี้นะคะ วัดลงมา หนึ่ง เซนค่ะ และตรงนี้วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ จากนั้นให้ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอเสื้อใหม่เลยค่ะ ต่อไปวัดจากจุดนี้ลงมา สาม เซน และจากจุดนี้เข้ามา สาม เซนเช่นกันค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอใหม่ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตรงที่ผ่าในส่วนของคอและอกนะคะ จากจุดนี้นะคะแนทจะวัดลงมาที่ สิบเอ็ด เซนค่ะ หากเพื่อนๆต้องการผ่าเยอะกว่านี้ก็สามารถปรับได้นะคะ และวัดเข้ามา สองจุดห้า เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นชนกันค่ะ ต่อไปนะจะมาทำในส่วนของสันตรงที่ผ่าตรงนี้ค่ะ วัดจากจุดนี้เข้ามา สอง เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา สอง เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ค่ะ ต่อไปมาทำในส่วนของเสื้อชิ้นหลังกันค่ะ ให้วัดจากจุดนี้ออกมา หนึ่งจุดห้า เซน และจากจุดนี้ลงมา หนึ่งจุดห้า เซน เช่นกันค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอค่ะ วัดจากจุดนี้ออกมา สาม เซนนะคะ และจุดนี้ลงมา สาม เซนค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งค่ะ วัดจากจุดนี้ลงมา สิบ เซนค่ะ ส่วนนี้เราจะเว้นไว้เพื่อใส่กระดุมที่คอนะคะ ต่อไปให้เราตัดแพทเทิร์นที่ทำเสร็จแล้วออกมาค่ะ ในส่วนของชิ้นหน้านะคะ ตัดตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ และในส่วนของชิ้นหลังตัดตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้ตัดส่วนคอแยกออกจากกันค่ะ และนำส่วนคอของชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาต่อกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะ และตรงส่วนเหล่านี้ให้เขียนสัญลักษณ์สันทบไว้นะคะ ไปก็สามารถนำแพทเทิร์นวางลงบนผ้าเพื่อตัดผ้าได้เลยค่ะ โดยชิ้นหน้าเผื่อเย็บตรงบริเวณรอบนี้ที่หนึ่งเซนค่ะ ส่วนชายสองเซนค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นสันทบค่ะ ชิ้นหน้าตัดทั้งหมดหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของสาบนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบหนึ่งเซนค่ะ ตรงนี้เป็นสันทบค่ะ ตัดทั้งหมดหนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนชิ้นหลังนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบตรงบริเวณนี้ที่หนึ่งเซนค่ะ ชายสองเซนค่ะ ชิ้นหลังตัดทั้งหมดสองชิ้นค่ะ และในส่วนของคอนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบตรงบริเวณนี้ที่หนึ่งเซนค่ะ ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ตัดทั้งหมดสองชิ้นค่ะ จากนั้นก็ใช้กระดาษคาร์บอนกดรอยตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ ต่อไปให้เตรียมเสื้อชิ้นหน้า สาบคอชิ้นหน้า และคอเสื้อค่ะ ให้ขีดตรงส่วนนี้นะคะ เมื่อตัดผ้าครบแล้วเราก็จะได้ตามนี้นะคะ ในส่วนนี้เป็นเสื้อชิ้นหน้าค่ะ ส่วนนี้เป็นเสื้อชิ้นหลังค่ะ จะมีทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ส่วนนี้เป็นสาบเสื้อชิ้นหน้าค่ะ และส่วนนี้เป็นคอเสื้อค่ะ จะมีทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ต่อไปก็ให้เตรียมกระดุมนะคะ เน็ตใช้ขนาดหนึ่งเซนค่ะ และยางยืดค่ะ เน็ตจะตัดเผื่อออกมาที่หกเซนนะคะ เวลาเราใช้งานจริงๆเราก็จะพับครึ่งค่ะ แล้วก็ให้ตรงบริเวณนี้โผล่ออกมานะคะ ส่วนที่เหลือค่อยตัดทิ้งทีหลังได้ค่ะ ต่อไปให้โค้งส่วนต่างๆตามนี้เลยค่ะ ชิ้นหน้านะคะ เราจะโค้งตรงไหล่และข้างลำตัวค่ะ ชิ้นหลังโค้งตรงส่วนกลางลำตัว ส่วนไหล่และข้างลำตัวค่ะ ไปให้นำเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกและสาบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกประกบกันค่ะ เย็บตรงบริเวณนี้ค่ะ ต่อไปให้ตัดตรงส่วนนี้ออกค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ให้พับสาบกลับเข้าไปข้างในและรีดให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นประกบเสื้อชิ้นหลังโดยให้ด้านถูกชนกันค่ะ และเย็บตรงส่วนนี้ค่ะ ต่อไปพับตรงส่วนนี้เข้ามาหนึ่งเซนค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จากนั้นเย็บกดรอยตรงบริเวณนี้ค่ะ ต่อไปให้ประกบเสื้อชิ้นหน้าและเสื้อชิ้นหลังโดยหันด้านถูกชนกันค่ะ เย็บตรงบริเวณนี้ค่ะ ต่อไปให้พับตรงส่วนแขนเข้ามาหนึ่งเซนนะคะ แล้วกัดเข็มหมุดโดยรอบค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นให้เย็บรอบวงแขนค่ะ ต่อไปให้พับตรงส่วนชายเข้ามาครั้งละหนึ่งเซนค่ะ และกัดเข็มหมุดโดยรอบเลยค่ะ เย็บรอบชายเสื้อค่ะ กลับเสื้อด้านถูกออกมาค่ะ ต่อไปให้นำยางยืดพับครึ่งและวางบนส่วนของคอเสื้อด้านถูกค่ะ ให้เลยจากจุดนี้มาหนึ่งเซนนะคะ และโผล่ตรงบริเวณนี้ออกมา ศูนย์จุดเจ็ด เซนค่ะ และเย็บตรงจุดนี้ค่ะ ต่อไปให้นำส่วนคอเสื้ออีกชิ้นหนึ่งนะคะ กลับด้านมาด้านผิดค่ะ จากนั้นพับตรงบริเวณรอบนี้นะคะ ขึ้นมาที่หนึ่งเซนค่ะ รีดกดรอยให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้ประกบส่วนคอด้านถูกชนกันค่ะ เย็บตรงจุดนี้ค่ะ ขีบตรงส่วนมุมค่ะ และขีบตรงส่วนโค้งรอบคอเลยค่ะ จากนั้นให้พลิกกลับด้านถูกออกมาค่ะ กลับด้านเสื้อให้ไปอยู่ด้านหลังนะคะ จากนั้นให้นำส่วนคอด้านถูกมาชนกันค่ะ และกัดเข็มหมุดรอบคอเสื้อเลยค่ะ เย็บตรงบริเวณนี้ค่ะ ให้พับตรงส่วนนี้เข้าไปด้านในนะคะ กัดเข็มหมุดยึดไว้โดยรอบเลยค่ะ ต่อไปก็ให้สอยเก็บคอเสื้อให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ให้เย็บกระดุมติดเลยค่ะ เสื้อตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ